ฮัลโหล สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดู 10 หุ้นวิ่งในอาทิตย์หน้ามีหุ้นตัวไหนกันบ้างนะคะ ไม่แน่ใจพี่ๆทุกท่านได้ทำการบ้านสำหรับอาทิตย์หน้าหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ทำการบ้านสำหรับอาทิตย์หน้าเนาะ งั้นวันนี้เราก็เข้ามาทำการบ้านสำหรับตลาดหุ้นไทยกันได้เลยนะคะ แล้วเนื้อหาสำหรับวันนี้เนาะก็เหมือนกันมีพูดถึงตลาดอาทิตย์หน้าเป็นยังไงบ้าง จะมีโอกาสที่สามารถขึ้นกลับมาไหม หรือว่าจะลงต่อนะคะ แล้วแนวต้านแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วสำหรับอาทิตย์หน้าถ้าสมมติว่าตลาดลงนะคะ มีหุ้นตัวไหนบ้างที่ขึ้นได้ หรือว่าถ้าตลาดขึ้นนะคะ ก็เหมือนกันมีหุ้นตัวไหนบ้างที่สามารถซื้อเก็บได้บ้างนะคะเลยตอนนี้นะคะเราก็ลงมาดูตลาดไทยเป็นยังไงบ้างก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ที่เราดูอยู่นะคะก็จะเป็น Index อยู่ที่ Daily Chart เนาะ1แท่งคือ1วัน ถ้าดูจากแนวโน้มของตลาดหุ้นไทย พี่ๆทุกท่านก็คงรู้แนวโน้มในระยะยาวในระยะกลางก็ยังเป็นขาลงอยู่เหมือนกันนะคะ เลยสมมุติว่าถ้าตลาดไทยอยากจะขึ้นได้เยอะหรือว่ามีหุ้นที่สามารถเล่นได้เยอะนะคะ ต้องทะลุเครื่องเส้นสีขาวตรงนี้ถึงจะก็คือมีโอกาสที่สามารถขึ้นได้ แต่พี่ๆทุกท่านลองมาดูนะที่นี่ที่ขึ้นมาสักพักหนึ่งเนาะมีประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะที่นี่นะคะ ลองมาดูก็คือติแนวต้านเส้นสีน้ำเงินบริเวณแถวๆนี้ทะลุเครื่องสีน้ำเงินไม่ได้ แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็ย่อลงมาแล้วนะคะ ลงมาละเลยเรามาดูนิดนึงก็คือมีโอกาสจะขึ้นอีกไหมหรือว่าแนวรับคืออยู่ที่เท่าไหร่ลงถึงไหนนะคะ ลงมาดูจากที่นี่นะคะก็เราก็รู้ละตลาดหุ้นไทยจริงๆแล้วถ้าดูจากภาพรวมนะคะ ก็ยังไม่ค่อยสวยเนาะยังอยู่ที่ช่วงขาลง เลยที่แนะนำพี่ๆนักลงทุนของตลาดไทยนะคะ ถ้าเราเล่นหุ้นเนาะช่วงนี้เราอยากจะเข้ามาเก็บหุ้นก็คงต้องแบ่งไม้เก็บบางส่วนไว้ก่อนรอติดตามดูแนวโน้มของหุ้นกับแนวโน้มตลาดเป็นยังไงบ้างก่อนแล้วค่อยซื้อเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะ เลยลงมาดูอาทิตย์หน้ายังมีโอกาสที่สามารถลงอีกไหมหรือว่าขึ้นได้นะคะ มาดูช่องที่2ถ้าดูจากช่องที่2ที่นี่นะคะ พี่ๆก็จะเห็นตรงนี้เป็นแท่งสีเขียว ถ้าเป็นแท่งเขียวนะคะ ก็หมายความว่าอาทิตย์นี้นะคะ หรือว่าอาทิตย์หน้าก็ยังเป็นเงินทุนไหลออกอยู่ ถ้าเป็นเงินทุนไหลออกก็คือโอกาสที่ลงมากกว่าครึ่งนะคะ เลยพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าเราอาทิตย์หน้าเข้ามาซื้อหุ้นหรือว่ามีหุ้นอยู่นะคะ ก็ต้องระวังหุ้นของเราคืออยู่ที่ช่วงพักตัวหน่อยละนะคะโอเคเลยอาทิตย์หน้าถ้าดูจาก Daily Chart นะคะ ก็ยังอยู่ที่ช่วงเงินทุนไหลออก แล้วจะลงถึงไหนนะคะณที่นี่มีแนวรับ แล้วถ้าตาม pattern 49ขาลงนะคะ ตอนนี้มาถึงเลข8เลยถ้าอาทิตย์หน้าลงถึงเลข9แนวรับคืออยู่ที่ 150 บริเวณแถวๆนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแนวรับสำหรับอาทิตย์หน้า แล้วถ้าแนวต้านแนวต้านก็จะอยู่ที่แถว 1,194 ตรงนี้ก็คือเป็นแนวต้านที่พี่ๆต้องไปติดตามดู ถ้าผ่านได้เนาะ ถ้าผ่านแนวต้านนี้ได้ก็คือ 1,194 ถ้าผ่านได้นะคะ งั้นพี่ๆค่อยมาติดตามแนวต้านตรงวงสีขาวกับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ตรงวงสีขาวกับเส้นสีน้ำเงินที่นี่คืออยู่ที่เท่าไหร่มาดูนิดนึง เช็คดูนิดนึงนะตรงนี้คือประมาณอยู่แถว 1,250 เนาะโอเคเลยเมื่อกี้คือ 1,194 ถ้าผ่านได้ค่อยไปถึง 1,250 แถวๆนี้นะคะโอเค ถ้าดูโดยรวมนะคะ ระยะสั้นพี่ๆต้องระวังความเสี่ยงนิดนึง เพราะว่าเงินทุนยังไหลออกนะคะ แต่ถ้าพี่ๆทุกท่านลองมาดู weekly chart นะตอนนี้ที่ดูอยู่คือ weekly chart ก็คือภาพรวมใหญ่ของ index ก็ยังเป็นขาลงเช่นกันที่แถวๆนี้ที่ขึ้นมาคือเรียกว่า rebound ขึ้นที่เราพูดถึงบ่อยเนาะ rebound ขึ้นมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอาทิตย์แล้วย่อลงมา2อาทิตย์แล้วนะคะ เรามาดูช่องที่ 2 คือยังเป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่ เลยที่ดีก็คือใน weekly chart ยังเป็นเงินทุนไหลเข้าเลยพี่ๆทุกท่านนะคะ รอ daily chart พักตัวเสร็จก็ยังหมายความว่ามีจังหวะมีโอกาสที่สามารถลุ้นขึ้นต่อใน weekly chart ได้และอย่างเช่นถ้า daily chart ที่นี่เปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้ามาแล้ว ก็หมายความว่าก็คือพี่ๆที่เข้ามาเก็บหุ้น หรือว่าเข้ามาเล่นหุ้นก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้า weekly chart ยังเป็นเงินทุนไหลเข้านะ ก็หมายความว่าตลาดก็คือในช่วง weekly chart ระยะเวลาที่ยาวกว่า daily chart นิดนึง ช่วงบริเวณแถวๆนี้ โอกาสที่ยังขึ้นยังมากกว่าลงนะคะแล้วถ้าแนวรับสมมติว่าพี่ๆมาติดตามแนวรับใน weekly chart นะ คือประมาณอยู่ที่ 1,150 แถวๆนี้เนาะนะอยู่ที่บริเวณแถวๆนี้นะคะ พี่ๆก็ลงมาติดตามดูจะรับไหวไหมนะคะโอเคเลยตอนนี้เราก็พอรู้ตลาดแล้วเนาะตลาดไทยก็คือถ้า daily chart ลงมาอันนี้คือเงินทุนไหลเข้าเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้าพี่ๆก็กลับมาติดตามตลาดไทยอีกทีหนึ่งได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า weekly chart ก็ยังเป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าถ้า weekly chart เปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลออกแล้วงั้นพี่ๆก็ต้องเริ่มต้องระวังความเสี่ยงของตลาดไทยมากขึ้นละนะคะโอเค อันนี้คือเป็นความคิดเห็นของแม่ที่วิเคราะห์จากกราฟของ Homily Chart นะคะ ถ้าพี่ๆทุกท่านสนใจอยากจะทดลองใช้กราฟของ Homily Chart ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ งั้นตอนนี้เราก็ลองมาดู หุ้นการบ้านไทยมีหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ แล้วถ้าพี่ๆที่อยากจะได้การบ้านหุ้นที่ขึ้นเล่นหนึ่งหรือว่าขึ้นเงินทุนไหลเข้าหรือว่ารายใหญ่อยู่ที่ช่วงละราคาพี่ๆก็สามารถมาเป็นแฟนตัวยงของช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นกันได้นะคะ เดือนละ 150 บาทเท่านั้น ก็จะมีการปั้นหุ้นในคลิปวันพุธกับวันอาทิตย์เลยนะคะ โอเค งั้นเรามาวิเคราะห์ตัวที่ 1 หุ้นเดลต้า หุ้นเดลต้าหุ้นตัวนี้นะคะ ถ้าแม้ได้ทำคลิปนะคะ ก็จะเอาหุ้นตัวนี้มาพูดถึงตลอดติดตามให้พี่ๆที่สนใจหุ้นตัวนี้กันนะคะ ลองมาดูหุ้นเดลต้าจะมีโอกาสที่สามารถขึ้นอีกไหมนะคะนะที่นี่ราคาเคยอยู่บนเส้นสีขาวใช่ไหมคะ ตรงนี้คือเส้นสีขาว ราคาเคยอยู่เหนือ เลยก็หมายความว่าที่นี่เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นแนวรับแล้ว เลยสมมติว่าถ้าหุ้นเดลต้าไม่ลงผ่านแนวรับเส้นสีขาว100บาท102 บาท ถ้าไม่ลงผ่านแนวรับนี้ก็หมายความว่าเดลต้าก็คือหาจังหวะที่สามารถเข้าได้ เลยพี่ๆทุกท่านลองดูนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่บนเส้นสีขาว อันนี้โอเค ถ้าเราหาสัญญาณซื้อใช่ไหมนะช่องที่ 2 ที่นี่คือแท่งสีเขียวเงินทุนไหลออกและเลยถ้าพี่อยากจะก็คือซื้อเข้าไปหุ้นตัวนี้มีโอกาสที่ขึ้น ก็คือต้องพยายามเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้าใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนเป็นแท่งสีแดงถึงจะโอเค แล้วช่องที่ 2 แท่งสีแดงคือมากกว่า 50 แต่เส้นสีม่วงอยู่เหนือเส้นสีแดง เลยหมายความว่าหุ้นตัวนี้คืออยู่ที่ช่วงเขย่าหุ้นมากกว่า ก็คือนะอย่างเช่นที่นี่ที่ขึ้นมามีรายย่อยตามเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วอยู่ที่ช่วงบริเวณแถวๆนี้ก็คืออยู่ที่ช่วงเขย่าหุ้นออก ขยายรายย่อยออกมาจะมากกว่านะคะ แล้วสำหรับหุ้นตัวนี้ถ้าพี่ๆอยากจะตามนะคะ ก็คืออาทิตย์หน้าถ้าเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้าพี่ๆก็สามารถเริ่มมาติดตามหุ้นเดลต้าได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วถ้าแนวต้านสมมุติว่าหุ้นตัวนี้อยากจะขึ้นอีก ต้องทะลุขึ้นจริงๆแล้วแนวต้านนี้นะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็ให้มาแล้วนะคะ แนวต้านคืออยู่ที่แถวประมาณ 119 บาทเลยต้องผ่านแนวด้านนี้หุ้นตัวนี้ถึงจะมีโอกาสที่สามารถขึ้นอีกนะคะ เลยสำหรับพี่ๆที่ถืออยู่หุ้นตัวนี้นะคะ ก็ต้องมาติดตามดูจะทะลุขึ้น 119 บาท 120 บาทตรงนี้ได้ไหม ถ้าทะลุขึ้นได้ก็หมายความว่าหุ้นตัวนี้สามารถถือยาวกว่านี้ได้นะคะ จริงๆแล้วสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะตัวรวมโอเคแค่ระยะสั้นๆตลาดพักตัวหุ้นตัวนี้ก็อยู่ที่ช่วงพักตัวนิดหนึ่งเท่านั้น ก็หาจังหวะเข้าก็โอเคละนะคะ หุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ หุ้น True หุ้นตัวนี้เนาะในอาทิตย์ที่แล้วก็ถือว่าดีขึ้นมาเนาะงั้นเรามาดูหุ้นตัวนี้เป็นจังหวะที่สามารถเข้าได้ไหม แล้วทำไมเอาหุ้นตัวนี้มาเป็นการบ้านนะคะ 1 ก็คือหุ้นตัวนี้เป็นแนวโน้มคือขาขึ้นเลยพี่ๆทุกท่านลองมาดูอย่างเช่นที่นี่นะ ย่อลงมาเจอแนวรับเส้นน้ำเงิน แล้วก็เด้งกลับมาอีกนะย่อลงมาเจอแนวรับเส้นสีขาวแล้วก็เด้งขึ้นย่อลงมาเจอแนวรับเส้นขาวแล้วก็เด้งขึ้นเลยหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ถ้าไม่หลุดแนวรับ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงก็มีโอกาสที่สามารถขึ้นกลับได้และอย่างเช่นที่นี่ขึ้นเล่นหนึ่งเงินทุนก็ไหลเข้านะคะ ตรงข้างล่างข้างล่างก็มีรายใหญ่อยู่ที่ช่วงบริเวณ มีโอกาสที่สามารถล่าราคาได้ มีโอกาสนะไม่ใช่ล่าราคานะล่าราคาต้องอยู่ที่เส้น4เส้น50เส้นนี้นะคะในสำหรับหุ้นตัวนี้ถ้าอยากจะที่ไปเรื่อยๆ หรือว่าขึ้นต่อนะคะ หุ้นตัวนี้ก็คือต้องทะลุขึ้นแนวต้านประมาณ 13 บาทนะคะ ต้องผ่านแนวต้าน 13 บาท หุ้นตัวนี้ก็ถึงจะมีโอกาสไปไกลกว่านี้ หรือว่าขึ้นดังกว่านี้นะคะ เลยถ้าอยากจะซื้อวันจันทร์นะคะ ก็ต้องมาติดตามแนวต้าน 13 บาท แล้วถ้าบอกว่าเข้าได้ไหมนะที่นี่แค่เป็นแค่เล่นหนึ่งใช่ไหมเล่นหนึ่งสามยานโอเค แล้วเงินทุนก็ไหลเข้ารายใหญ่ก็อยู่ที่ช่วงล่างราคาก็ถือว่าสัญญาณดูดีนะคะเลยถ้าเราก็คือเล่นหุ้นไม่ว่าเล่นตลาดไทย หรือว่าเล่นตลาดหุ้นอเมริกันเนาะถ้าเรามีเครื่องมือมาช่วยเราซื้อขายหุ้นจัดจังหวะซื้อขายนะคะ เราก็จะเข้าสัญญาณหรือว่าก็คือติดตามสัญญาณซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ หุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะหุ้น KTB นะหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าดูดีโอเคนะคะ แนวโน้มนะขาขึ้นดีเลยนะคะ ถ้าแนวโน้มขาขึ้นโอเค อย่างเช่นที่นี่เนาะย่อลงมานะที่นี่เจอแนวรับเส้นสีขาวแล้วก็เด้งขึ้นเจอแนวรับแล้วก็เด้งขึ้นนะที่นี่มาถึงเลข4โอเค เงินทุนก็ไหลเข้ารายใหญ่อยู่ที่ช่วงบริเวณเก็บของ แล้วมีโอกาสล่าราคาก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าอย่างเช่นถ้าหุ้นตัวนี้ถ้าอยากจะขึ้นเนาะต้องทะลุขึ้นช่วงแนวต้านบริเวณ sideway ตรงนี้นะคะ เลยแนวต้านสำหรับหุ้น KTB เนาะเคยอยู่ที่ประมาณ 23 บาทที่นี่นะคะเคยอยู่ที่ประมาณ 23 บาท ต้องผ่านแนวต้านนี้ได้ถึงจะมีโอกาสขึ้นไกลกว่านี้อีกนะคะ ถ้าทะลุขึ้นต้านนี้ไม่ได้ก็อยู่ที่ช่วงขอบเขต sideway นะคะ แต่เรามาดูมีเงินทุนเพิ่งไหลเข้า ก็ถือว่ามีโอกาสที่สามารถทะลุขึ้นได้อยู่นะคะเลยสำหรับหุ้น KTB พี่ๆก็สามารถไปติดตามได้นะคะ โอเค อีกตัวหนึ่งนะคะ หุ้น GPSC นะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ต่างกับเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้คือเป็นหุ้นแนวโน้มขาขึ้น แต่ตอนนี้คือเป็นหุ้นที่แนวโน้มขาลง ถ้าแนวโน้มขาลงหุ้นอย่างนี้ข้อดีก็คือเราได้ราคายังค่อนข้างต่ำไม่เหมือนหุ้น True เนาะเขาก็คือขึ้นที่ราคาสูงแล้วน่าจะมีพี่บางส่วนเขากลัวราคาสูงเลยก็คือไม่ค่อยกล้าเข้า แต่สำหรับหุ้นตัวนี้นะ ยังอยู่ใต้เส้นสีขาวแล้วทีนี้เล่นหนึ่งเฮ้ยเงินทุนเข้าแล้วยังเงินทุนยังไม่เข้านะรายใหญ่ก็อยู่ที่ช่วงละราคาก็โอเค ตรงนี้โอเคใช่ไหมแล้วตรงข้างบนก็โอเค แค่ที่นี่ยังไม่ค่อยโอเค แล้วสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าอยากจะขึ้นต้องทะลุข้างเส้นสีขาว เส้นสีขาวที่นี่นะคะ แนวรับคืออยู่ที่ 36 บาทกับ 38 บาท และพี่ท่านไหนที่มีอยู่หุ้น GPSC หุ้นตัวนี้นะคะ งั้นเราก็ต้องมาติดตามดูจะทะลุครึ่ง 36 กับ 38 บาทได้ไหม ถ้าทะลุครึ่งไม่ได้อย่างเช่นที่นี่นะ ทะลุครึ่งไม่ได้เขาก็พักลงมาเลย และที่นี่ถ้าผ่านได้ก็จะขึ้นต่อ ถ้าผ่านไม่ได้ งั้นเราก็ต้องระวังที่เขามีโอกาสลงกลับมานะ เลยเราเข้าไปซื้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็ต้องหาจังหวะขายด้วย อย่างเช่นที่นี่เนาะเขาทะลุครึ่งเส้นสีขาวได้ไหมทะลุครึ่งเส้นสีขาวไม่ได้ แล้วก็ลงมา ลงมาเลยพี่ต้องหาจังหวะขายตอนที่เลขหนึ่งหรือว่าเงินทุนไหลออกมาอย่างนี้เราก็ต้องขายแล้วนะ เลยที่นี่ก็เหมือนกัน ถ้าทะลุครึ่งเส้นขาว 36 หรือว่า 38 ไม่ได้ งั้นเราก็ต้องหาจังหวะขายออกมานะคะ แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้เล่นได้ไหมที่นี่เล่นหนึ่งแล้วเงินทุนถ้าพรุ่งนี้หรือว่าพรุ่งนี้ตลาดไม่เปิดเนาะถ้าวันจันทร์วันอังคารที่พี่มาดูถ้าเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้ามาด้วย แล้วที่ข้างล่างก็มีรายใหญ่ด้วย งั้นพี่ๆก็เข้าซื้อแล้วติดตามเล่นต่อได้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะSCPG หุ้นตัวนี้ก็ โอเคไหมแนวโน้มยังไม่โอเค ยังเป็นขาลงอยู่ เลยตอนนี้ที่เราเล่นเล่น rebound เล่นสั้นๆ เล่นน้อยๆนิดนึงก่อนก็ได้นะที่นี่มาถึงเลข3เงินทุนก็ไหลเข้ารายใหญ่ก็มีโอกาสจะลากขึ้นได้ละนะที่นี่เจอแนวต้านเส้นสีขาวเส้นแรกก็คือ 20 บาท เลยลองดูถ้าไปทะลุขึ้น 20 บาทได้โอเคเลย แล้วแนวต้านต่อไป 22 บาท เลยสำหรับหุ้นตัวนี้ยังมีช่องว่างที่ให้พี่ๆตามได้อยู่ ตอนนี้แค่อยู่ที่ 17 บาท ถ้าไปถึง 20 บาทก็พี่ๆก็ได้กำไร 3 บาทนะคะ ถ้าไปถึง 22 บาท เราก็ได้กำไร 5 บาท ถ้าทะลุขึ้น 22 บาทได้ไอพี่ๆก็ถือยาวกว่านี้ได้นะคะและหุ้นอย่างนี้ข้อดีก็คือซื้อปัจจุบันนี้ราคายังค่อนข้างต่ำยังโอเคอยู่นะ แต่ ความเสี่ยงก็คือถ้าอยากจะขึ้นต้องใช้เวลาทำไมต้องใช้เวลา เพราะว่ายังทะลุครึ่งแนวต้านที่สำคัญยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะถ้าอยากจะขึ้นต้องมีพลังงานที่สามารถทะลุครึ่งเส้นสีขาวนะคะ ที่นี่มีพลังงานไหมมีแล้ว แต่คิดว่าก็คือหุ้นตัวนี้อยากจะทะลุครึ่งเส้นขาวต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเลยพี่ๆถ้าอดทนได้เราก็ตาม ถ้าอดทนไม่ได้ก็รอให้เขาทะลุครึ่งเส้นขาวเราค่อยมาตาม หรือว่าถ้าเราอดทนไม่ได้เราก็เล่นสั้นๆก็ได้เหมือนกัน เล่น1ถึงเลข9เล่นเงินทุนไหลเข้านะที่นี่เงินทุนไหลเข้าก็ถือ แล้วถ้าเงินทุนไหลออกมาก็ขายอย่างนี้เล่นสั้นๆ ติดตามไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่งหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างโอเคไหมแนวโน้มใหญ่ก็ยังขาลงอยู่เหมือนกัน แต่ทำไมเอามาเป็นการบ้านนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่ช่วง rebound ครึ่ง rebound ครึ่งก็ครึ่งเหมือนกันนะคะนะอย่างเช่นที่นี่ rebound ครึ่ง rebound ครึ่งแต่อย่างนี้นะคะเราก็เล่นสั้นๆนิดนึงนะแล้วเล่นน้อยๆนิดนึงเนาะอย่างเช่นที่นี่เล่นหนึ่งเงินทุนไหลเข้ารายใหญ่อยู่ที่ช่วงละราคา3อย่างทั้ง3อย่างก็ตีเลยใช่ไหมแล้วถ้าตีแล้วลงมาดูแนวต้านแนวต้านประมาณอยู่ที่ 18.5 กับ 19 บาท เลยพี่ๆที่มีอยู่หุ้นตัวนี้แล้วก็ต้องมาติดตามสามารถทะลุครึ่งเส้นสีขาวได้ไหมถ้าทะลุครึ่งเส้นสีขาวได้หุ้นตัวนี้ก็สวยขึ้นนะก็โอเคนะก็ได้กำไรพอสมควรแล้วนะถ้าทะลุครึ่งเส้นขาวได้แล้วถ้าทะลุครึ่งเส้นขาวไม่ได้ล่ะเราต้องทำยังไงอย่างเช่นที่นี่ทะลุครึ่งเส้นขาวไม่ได้ต้องทำยังไงขายซีใช่ไหมคะนะตรงนี้เงินทุนไหลออกมาเล่นหนึ่งด้วยเล่นหนึ่งขาลงพี่ก็ขายออกมาขายเถอะนะคะแล้วที่นี่ก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเล่นหนึ่งแล้วเราก็ซื้อตามเมื่อไหร่ถ้าเห็นเขาทะลุครึ่งเส้นขาวไม่ได้เงินทุนไหลออกมาแล้วด้วยพี่ก็ขายเถอะนะคะเลยที่นี่ก็เล่น rebound ติดตาม rebound ไว้ก่อนนะคะโอเคอีกตัวหนึ่งหุ้น JTS มาอีกแล้วเนาะนะก่อนหน้านั้นที่เขาขึ้นอยู่ที่นี่มีพูดถึงนะลองดูนะคะเขาทะลุขึ้นแนวต้านเส้นน้ำเงินไม่ได้ละทะลุขึ้นเส้นน้ำเงินไม่ได้ย่อลงมานะตอนนี้ก็กลับขึ้นมาอีกแล้วแล้วเงินทุนก็เพิ่งไหลเข้าเลยรายใหญ่ก็สวยเลยใช่ไหมเลยหุ้นตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆก็ถือว่าดูดีอยู่แต่หุ้นอย่างนี้จะขึ้นง่ายไหมพี่ๆประกอบดูกราฟด้วยตั้งแต่ที่พี่ๆติดตามช่องของเม่าเม่าเล่นหุ้นไลฟ์สดของอาจารย์เวทหรือว่าก็คือวิเคราะห์หุ้นของแม่นะคะพี่ๆพอวิเคราะห์ตามกราฟอย่างนี้วิเคราะห์หุ้นเป็นแล้วยัง อย่างเช่นถ้าหุ้นตัวนี้เนาะเขาจะติดแนวต้านคืออยู่ที่เท่าไหร่นะตีแนวต้านคืออยู่ที่เส้นสีน้ำเงินถ้าสมมติว่าหุ้นตัวนี้อยากจะขึ้นนะเขาก็คือไม่ได้ยากขนาดนั้นไม่ออกโทษทีไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไม่ได้ง่ายนะทำไมบอกว่าไม่ได้ง่ายเพราะว่าที่นี่มีแนวต้านเส้นน้ำเงินมีแนวต้านเส้นสีขาวมีต้านยังค่อนข้างเยอะเนาะแนวต้านคือประมาณอยู่ที่เท่าไหร่แนวต้านประมาณอยู่ที่50 บาทนะคะ ถ้าบอกว่าเคย50 บาทยังค่อนข้างไกลนะคะมาดูนิดนึง JTS เนาะ หุ้น JTS หุ้น JTS นะคะระยะสั้นๆเส้นนี้ไว้ก่อนเส้นนี้คืออยู่ที่45 บาทเส้นนี้คืออยู่ที่45 บาทนะคะถ้าอยากจะขึ้นต้องทะลุครึ่ง45 ก่อนแล้วถ้าทะลุครึ่ง45 ได้แนวต้านต่อไปก็จะอยู่ที่48นะคะอันนี้คือเป็นแนวต้านสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ48นะคะ เงินทุนก็ไหลเข้าต่างๆก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เพิ่งขึ้นเลขหนึ่ง จริงๆแล้วก็น่าสนใจพี่ๆทุกท่านแต่การบ้านหุ้นหรือยังแต่ในช่องของเราเนาะไม่แนะนำหุ้นไม่แนะนำซื้อขายนะแค่เอาหุ้นการบ้านให้พี่ๆทุกท่านมาวิเคราะห์ถ้าสนใจหุ้นตัวไหนสามารถเอาไปพิจารณาหรือว่าไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะคะโอเคมาดูตัวต่อไปนะคะหุ้นซิก้า หุ้นซิก้าเป็นยังไงบ้างอุ๊ยไปไหนละอุ๊ย กลับมาเนาะ หุ้นซิก้านะคะหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างหุ้นซิก้าเฮ้ยอันนี้เขียนไม่สวยนะคะไม่สวยก็ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองนะคะนะหุ้นซิก้านะตรงนี้นะคะแนวโน้มใหญ่ก็ยังเป็นขาลงอยู่เลยใช่ไหมคะเหมือนกันเลยนะที่นี่ rebound ขึ้นทะลุขึ้นเส้นขาวไม่ได้ลงกลับมาเลยทันทีแล้วตรงนี้อีกครั้งหนึ่งทดสอบเส้นสีขาวอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้พี่ๆทุกท่านคิดว่าเขาจะทะลุเครื่องเส้นสีขาวได้ไหม นะที่นี่ทะลุเครื่องได้ไหมไม่รู้ใช่ไหมนะที่นี่เงินทุนไหลเข้ารายใหญ่ก็เริ่มจัดล่าราคาได้ละเลยที่นี่นะคะแนวต้านของเส้นสีขาวอยู่ที่ 1.5 กับแนวต้านของเส้นสีขาวล่าสุดคืออยู่ที่ 1.7 ถ้าหุ้นตัวนี้อยากจะขึ้นไกลกว่านี้ต้องทะลุครึ่งราคา2ด้านนี้ถ้าทะลุครึ่งไม่ได้พี่ๆคงต้องหาจังหวะขายออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อกลับมาอย่างนี้ก็ดีนะคะ เลยลองดูหุ้นอย่างนี้นะคะที่สำคัญก็คือ2ด้านนี้เลยถ้าทะลุครึ่งได้ก็โอเคทะลุครึ่งไม่ได้ก็หาจังหวะขายนะคะแต่ล่าสุดมีเงินทุนไหลเข้ามาแล้วเลยคิดว่าถ้าทะลุครึ่ง 1.5 ก็มีโอกาสได้อยู่แต่ถ้า 1.7 นะคะก็ต้องติดตามดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เลข1สามยันซื้อเงินทุนไหลเข้าแล้วรายใหญ่อยู่ที่ช่วงมีโอกาสล่าราคานะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ทะลุครึ่งเส้นสีขาวแล้ว เลขหนึ่งด้วยเงินทุนนะเงินทุนยังไหลออกแต่เงินทุนยาวขึ้นหรือว่าสั้นลงนะคะแท่งสีเขียวสั้นลงแท่งสีเขียวสั้นลงก็หมายความว่าเงินทุนไหลออกลดลงใช่ไหมคะลดลงแล้วตรงข้างล่างรายใหญ่อยู่ที่ช่วงลดราคาโอเคนะถ้าวันจันทร์เปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้าก็คิดว่าโอเคแล้วนะที่นี่ เพิ่งเลขหนึ่งแล้วก็ทะลุขึ้นเส้นขาวด้วย แต่หุ้นตัวนี้ถ้าอยากจะขึ้นอีกเนาะต้องทะลุขึ้นแนวต้าน 1.5 บาท แนวต้านคืออยู่ที่ 1.5 ถ้าผ่านได้โอเคเลยใช่ไหมคะแล้วแนวต้านต่อไปก็จะอยู่ที่บริเวณแถวๆนี้โอ้ยทำไมวาดเส้นไม่ตรงเลย นะถ้าหุ้นตัวนี้เนาะแนวต้านต่อไปก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆนี้เลยนะคะประมาณแถวๆนี้คือเป็นแนวต้านต่อไปนะคะ โอเคตัวต่อมานะคะหุ้น Snow นะคะหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง หุ้นตัวนี้ทะลุขึ้นเส้นสีขาวมาแล้วโอ้ยอันนี้ดีเลยทะลุขึ้นเส้นสีขาวแล้วก็โอเค แล้วหลังจากนั้นถ้าหุ้นตัวนี้ไม่ลงผ่านเส้นขาวพี่ๆทุกท่านก็หาจังหวะรับได้นะคะนะที่นี่เงินทุนไหลเข้ามาสักพักหนึ่งรายใหญ่ก็มีโอกาสที่สามารถลากขึ้นเลยถ้าพี่สนใจอยากจะถือยาวนิดนึงก็สามารถเก็บไว้หุ้นตัวนี้ลงดูถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ลงผ่านเส้นสีขาวก็เป็นหุ้นที่พี่ๆทุกท่านติดตามได้แต่ถ้าลงผ่านเส้นขาวก็ต้องระวังความเสี่ยงนะถ้าลงผ่านเส้นขาวก็หมายความว่าเขายังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เลยที่นี่ที่สำคัญก็คือต้องให้เขายืนอยู่บนเส้นสีขาวในอาทิตย์หน้าหรือว่าอนาคตต้องมาติดตามดูก็คือยืนอยู่บนเส้นขาวไหมถ้ายืนอยู่บนเส้นขาวหาจังหวะเก็บหาจังหวะซื้อได้นะคะเงินทุนไหลเข้าก็โอเครายใหญ่ก็โอเคถ้าซื้อแล้วนะแนวต้านคืออยู่ที่ 1.18 แล้วแนวต้านต่อไปก็จะอยู่ที่ 3.1 ก็คือยังมีช่องว่างให้พี่ๆทุกท่านพอได้อยู่นะคะก็โอเคอยู่นะที่นี่คือ 3.1 ไหมทำไมรู้สึกไกลจังงั้นเรามาเช็คดูนิดนึงนะคะหุ้น Snow เนาะ หุ้น Snow ลองดูแนวต้านคืออยู่ที่เท่าไหร่นะ แนวต้านนะตรงนี้โอ้ยโทษที 1.3 ไม่ใช่ 3.1 นะคะอันนี้แนวต้านนะคะเม เขียนผิดตรงนี้แนวต้านแก้นิดนึงนะคะแนวต้านแก้นิดนึงอันนี้ผิดนะคะแนวต้านคืออยู่ที่ 1.3 โอเคนะพี่ๆทุกท่านไปติดตามดูนิดนึงได้เลยนะคะโอเคอันนี้คือที่การบ้านหุ้นสำหรับอาทิตย์นี้ของสาธารณะ เม่าเม่าเล่นหุ้นที่เอามาฝากพี่ๆทุกท่านเนาะแล้วถ้าพี่ๆสนใจอยากจะได้การบ้านหุ้นที่มากกว่านี้นะคะอย่าลืมมาเป็นแฟนตัวยงของช่องเราก็จะมีการบ้านหุ้นอาทิตย์ละ2ครั้งมีวันพุธของตลาดไทยวันอาทิตย์ของตลาดหุ้นอเมริกานะคะเลยถ้าเราไม่อยากจะไปหาหุ้นที่ไหนค่อนข้างซับซ้อนยากยากใช่ไหมงั้นมาเป็นแฟนตัวยงของเราได้เลยนะคะของอาทิตย์นี้นะคะการบ้านหุ้นของอาทิตย์นี้เนาะก็ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วเราเจอกันอาทิตย์หน้าละนะคะบ๊ายบายนะคะ